สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ตอบสักคนไอ้ซัด เฮ้ยจอดจอดก่อนจอดก่อนเฮ้ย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  โหลเพื่อนโหล เพื่อนไปไหนครับไปด้วยดิ ไปไปด้วยเพื่อน ขอไปด้วยดิ ผมไม่แย่งรถเพื่อนผมเล่นเป็นเพื่อน โหลเพื่อนได้ยินปะเนี่ย โหลโหลเพื่อนได้ยินปะ เพื่อนได้ยินปะ โหลโหลเพื่อนได้ยินปะ
แม่ แม่
เพื่อนได้ยินปะครับ โหลโหลเพื่อนได้ยินปะ โหลครับ โหลโหลเพื่อนได้ยินไหมเนี่ย เสียเวลาผมว่ะ โอ้โหโอ้โหแจ้งแอดแน่กูแจ้งแอดแน่ แอดแอดมินดูมันทำนะ ดูมันทำผมแอดมิน แอดมินดูมันทำผม แจ้งแอดแน่ ไอ้ซาดกูได้คีย์ฟ้องด้วย นี่นี่ แจ้งนะผมแจ้งนะเพื่ออะไรอ่ะผมแจ้งนะ